สบายดีเนาะอ่าพบกับข้าพเจ้าอีกแล้ว เปรมออร์แกนิกอ่า ผู้เก่าผู้เดิมเนาะ เพิ่มเติมก็เสือเลเกอร์มานี่เลเกอร์เนาะ ทีมที่ค่อยมักนะ โอเคเนาะอ่าสำหรับ อี พี นี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องคัดสรรพ่อแม่พันธุ์ไก่ดำเนาะ เอ่อ ว่าเราควรเอาพ่อพันธุ์อายุ ส่ำใดแม่พันธุ์อายุส่ำใดเนาะ ที่เราจะมาอ่าผสมพันธุ์ เพื่อให้มันได้ ไข่ได้ลูกเนาะที่มีคุณภาพเนาะโอเคเนาะเพื่อบ่เสียเวลาในแม่นเราจะมาเว้าเรื่อง แม่พันธุ์กันเลยเนาะ โอเคเนาะเรามาต่อกันเนาะอ่าเชิงในมือข้าพเจ้าเนี่ยคือไก่เพศแม่เนาะอายุอ่าเก้าเดือนเนาะตอนนี้กำลังไข่เนาะ เนาะ ข้าพเจ้าเลือกไก่ ดำอันนี้ไก่ดำมองโกลเนาะคือกันเนาะอ่าแต่ว่าเป็นซอด เนาะเป็นซอดของอินโดเนาะตัวนี้เนาะ สังเกตก็คือเนาะ จะเห็นเนาะดำเนาะ เนาะดำสนิทเนาะอ่า ก็คือไก่ที่พร้อมผสมพันธุ์ก็คือตั้งแต่อายุเจ็ดเดือนเนาะขึ้นไปเนาะถือว่าสามารถผสมพันธุ์ได้เนาะไก่ดำเนาะ เนาะคือคือตัวนี้เพศแม่เนาะอ่าเดี๋ยวต่อไปข้าพเจ้าจะแนะนำไก่เพศผู้เนาะว่า จะมีลักษณะแบบใดเนาะโอเคเนาะเข้ามาต่อเนาะอ่า ตัวนี้คือ ไก่ตัวผู้เนาะอ่า ซึ่งตัวมันจะใหญ่เนาะตัวนี้ประมาณอ่าสามโลปลายๆเนาะ เอ่อเป็นเพศผู้อายุสิบเอ็ดเดือนเนาะ ซึ่งซ้ำมาแล้วนี่หลายครั้งเลยเนาะตัวนี้เนาะเอ่อซึ่งข้าพเจ้าจับ ผสมพันธุ์กับไก่ดำตัวแม่ตัวเมื่อกี้นี้เนาะที่ข้าพเจ้าเอาให้เบิ่งเนาะ คือไก่ตัวนี้ข้อพิเศษของมันคือทรงมันจะใหญ่เนาะ เนาะเป็นไก่ดำมองโกเลียเนาะอายุสิบเอ็ดเดือนอ่า ถือว่า คนมาโครงสร้างมันมันใหญ่ดีเนาะ อ่ามันใหญ่ดีเนาะเอ่อ ถือว่า ราคาตอนนี้เนาะของตัวนี้เนาะอันนี้ว่าแบบ ว่าแบบบ่อยากขายเนาะก็คือราคาอยู่เจ็ดแสนกีบ ปกติเงินบาทคือเดี๋ยวนี้เงินบาทขึ้นเนาะตะกี้เขาขายคันไก่ตัวผู้ตัวหนึ่งเกินสามโลแม่นเขาขายกิโลหนึ่งละสองแสนหาเนาะเป็นเงินบาทตะกี้คือหนึ่งพัน หนึ่งพันบาท แต่ตอนนี้เงินเงินบาทขึ้นแต่ว่าเขายังขายอยู่เจ็ดแสนแต่ว่าบ่ได้ขายเนาะก็คือเอามาโชว์ให้เบิ่งว่า เนาะโครงสร้างใหญ่ เนาะใหญ่ดี เนาะ ถือว่าซ้ำเก่งเนาะรุ่นนี้เนาะซ้ำเก่งเนาะ อ่า โอเคเนาะ หลังจากที่ทุกคนเห็นแล้วพ่อแม่พันธุ์เนาะ ต่อมาข้าพเจ้าจะจะมาว่าเป็นหยังไก่ดำมันจึง แพงเนาะ แพงนี่บ่ถึงขั้นว่าตัวเป็นล้านเนาะบางตัวฮอดล้านก็มีเนาะแต่ว่าไก่ไก่ดำมองโกเลียนี่ สูงสุดเนาะ จะบ่เกินกิโลหนึ่ง สองแสนห้าสำหรับตัวผู้เด้อฟังเด้อ สำหรับตัวแม่เนี่ยขายกันอยู่ ขายกันอยู่ในราคาอยู่ประมาณ หนึ่งโตเนาะคันว่าตัวแม่เนาะหนึ่งโตเนาะคันโต สมบูรณ์หรือว่าตัวใหญ่ราคาก็จะต่างแต่ว่าตัวที่ธรรมดาคือขายกิโลละ หนึ่งแสนสามพันกีบ เนาะ มันจะมีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะโครงสร้างต่างกันเนาะโอเคเนาะ เนาะต่อไปให้จะมาเล่าเรื่องอ่าสรรพคุณของไก่ดำเนาะว่า เป็นหยังไก่ดำคนจึงนิยมเลี้ยงในช่วงนี้เนาะและ เป็นหยังทุกคนจึงถามหาลูกไก่ดำเนาะโอเคเนาะเฮามาต่อเนาะอ่าดังที่ฮู้กันแล้วว่าเนาะว่าไก่ดำนี่ก็คือ ไก่เป็นยาเนาะว่าซั่นซะเว้าง่ายๆเว้าภาษาตามบ้านๆเนาะคือ ไก่เป็นยาเนาะอืมส่วนหลายคนนิยมซื้อไปกินก็คือไปตุ๋น เนาะผสมกับอ่าพวก สมุนไพรเนาะ แล้วก็บางคนก็เอาไปซั่วบางคนก็สดน้ำเนาะเพื่อบำรุงร่างกายเนาะเออ ก็คือดังว่าเนาะไก่ดำก็มันมี สารพิเศษเนาะก็คือช่วยหลายๆอย่างในระบบร่างกายของคนเฮาเนาะ ฉะนั้นมันบ่แปลกคนจึงนิยมและก็อยากจะซื้อมากิน บางคนอยากซื้อมาเลี้ยงเนาะเพื่ออยากขยายเพื่ออยากเฮ็ดเป็น เรียกเป็นสินค้าว่าซั่นซะเนาะ โอเคเนาะสำหรับสรรพคุณของยาเนาะแม่นข้าพเจ้าจะ โชว์อยู่ทางหน้าเนาะที่ท่านกำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้เนาะเออไก่ดำเนาะมันมีดีอย่างแน่เนาะก็คือบำรุงเลือด บำรุงตับบำรุงไตเนาะ เนาะสำหรับสำสำหรับผู้หญิงก็คือสำหรับคนที่ประจำเดือนมาบ่ปกติเนาะ หรือว่าเป็นประจำเดือนบ่เนาะเนาะ เออเสียเลือดบ่สิเนาะหรือ คนที่เกิดลูกเนาะ เนาะยิ่ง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 พิเศษยิ่งเป็นการดีเนาะเพราะว่า เวลาคนเกิดลูกเนาะหนึ่งจะเสีย เสียเลือดหลายเนาะ ฉะนั้นแล้วไก่ดำนี่ตอบโจตอบโจทย์ให้ท่านแน่นอนว่า มันจะช่วย เนาะปรับ สภาพหรือว่า ช่วยอ่าฟื้นฟูร่างกายของเพศหญิงเนาะเนาะสำหรับเพศชายก็คือดังฮู้เนาะมีความเชื่อเนาะซั่นซะมันเป็นยาอายุวัฒนะเพิ่นว่าซั่นซะอันนี้ตามที่ข้าพเจ้า อ่าค้นคว้าใน YouTube ใน อินเทอร์เน็ตเนาะเพื่อเขาก็ว่าว่าหลายๆอย่างกันเนาะเออแต่ข้าพเจ้าก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ในให้ทุกคนได้ได้เบิ่งเนาะได้ได้เห็นกันเนาะเออ และก็ไก่ดำก็ คือดังที่ฮู้เนาะก็คือมันเดี๋ยวนี้ก็ หลายๆเนาะก็คือคนก็นำเข้าแน่ นำเข้าก็อาจจะแพงเนาะ แต่ว่าภายในก็ ก็คือว่าภายในมันก็บางทีมันอาจจะไก่ดำซอด บางเจ้าก็ไก่ดำร้อยเนาะเนาะและไก่ดำก็มีหลายเนาะก็มีไก่ดำอินโดเนาะ ไก่ดำอินโดคือไก่ดำที่มี ดำหมดทุกอย่างเนาะนับแต่เลือดนับแต่ไข่ เนาะนับแต่ศพ เนาะหอนกระดำเนาะปีกกระดูก เครื่องในต่างๆดำเนาะเออดำเนาะ ส่วนไก่ดำมองโกเลียเนาะก็คือ มันจะดำ เฉพาะก็คือ กระดูกซีนเนาะ เออ ศพเนาะแค่นั้นแต่สิ่งที่มันบ่ดำก็คือ อ่ามันจะบ่ดำก็คือหัวใจกับตับ เท่านั้นที่บ่ดำ อันอื่นก็คือจะดำหมดเนาะ แต่เวลาเราเลี้ยงปนกับอ่าไก่ไก่ไก่ลาดนี่จะขอเสียอย่างหนึ่งคือ สีมันจะเริ่มจางเนาะเพราะว่ามัน มันอยู่นำกันหลายเนาะไอ้โดยส่วนตัวที่ข้าพเจ้าเลี้ยงมาเนาะแต่สำหรับคนที่เลี้ยงแยกก็อาจจะเข้าใจเนาะ แต่ตามที่ข้าพเจ้าสังเกตเห็นก็คือ รู้สึกว่าไก่ตัวเองปัจจุบันนี้ อ่าบ่บ่กล้าจำหน่ายเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาข้าพเจ้าบ่ค่อยมีเวลาเนาะคือ ไปสอนเนาะ เราจะบ่มีเวลาว่าจะแยกไก่ออกจากกันเนาะฉะนั้นเราเลี้ยงปนกันเนาะ ฉะนั้นแล้วซุนี้ข้าพเจ้าจะบ่ได้ขายเนาะเพราะว่า บ่อยากให้เสียเครดิตของ สวนของข้าพเจ้าที่เลี้ยงไก่ดำเนาะแต่สำหรับคนที่สนใจเนาะแน่นอนเรามีเครือข่ายอยู่แล้วเนาะว่า เจ้าจะได้ไก่ดำประเภทใดแต่ว่า ข้าพเจ้าอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือคันข้าพเจ้าคันทุกคนอยากจะเลี้ยงเนาะ ก็คือแนะนำให้เลี้ยงไก่ดำ มองโกเลียเนาะหนึ่งขายง่ายสองราคาบ่แพงเนาะ เนาะแต่ไก่ดำอินโดนี่ แพงเนาะแพงหลาย เนาะ เนาะโตหนึ่งนี่เกือบ สองสาม ล้านเนาะ คันบ่กลัวเนาะ ฉะนั้นแล้วเนาะ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า อ่าคันท่านอยากจะเลี้ยงไก่ดำเนาะก็ต้องศึกษา เนาะวิธีการเลี้ยงเนาะ หรือว่าเวลามัน อ่าไข่ไข่มันคือหน่อยแท้สินะ มันคือ ไข่บ่หลายคือเขาเว้าเนาะ อันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นี้อีกอย่างหนึ่งเนาะก่อนที่ข้าพเจ้าจะอ่า ไปเฮ็ดเวียกเนาะ เนาะช่วงไก่ที่มันไข่เนาะก็คือกับคนเนาะคนถือพาเนาะ มันก็ต้องการสารอาหารมาบำรุงหางไข่ของมันเนาะ คือคนก็อยากบำรุงครรภ์เนาะให้ลูกแข็งแรงเนาะเออไก่คือกันเนาะคันสมมุติว่ามันไข่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ค่อยบำรุงมัน ไข่มันก็อาจไข่น้อยหน่วยก็น้อยสินะ เนาะช่วงระยะมันสิไข่นี่ข้าพเจ้าอยากจะแชร์ประสบการณ์เนาะ ให้หยังให้มันกินเนาะเนาะผสมกับห้ำเด้อ มึงมีห้ำเนาะเข้าไป เนาะสาลีบดเนาะแล้วก็หัวอาหารไก่น้อยผสมเนาะ คันดีแท้นี่ เนาะซื้อมะกล้วยที่มันมะกล้วยที่กล้วยหอมก็ได้เนาะที่มันเละๆเนาะเขาจะมาบีบคั้นๆกันเนาะ เนาะหรือท่านอยากซับหญ้าหวานใส่ก็ได้หญ้าหวานอิสราเอลเนาะ ให้มันกินช่วงระยะที่มันไข่เนาะข้าพเจ้าหาประกันว่าไก่ตัวนั้นแข็งแรงสมบูรณ์ไข่นี่ก็งามเนาะไข่ดกพร้อมเนาะอันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ของข้าพเจ้าที่เลี้ยงไก่ดำเนาะโอเคเนาะ อ่า ก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบใจเนาะที่เสียเวลามาฟังข้าพเจ้า อ่าแชร์ประสบการณ์เนาะ คันอ่าสิ่งใดที่ข้าพเจ้าอาจจะ เว้า บ่ถูกเนาะหรือ เว้าเกินความเป็นจริงหรือว่าโอเวอร์เนาะอันนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าอยากจะเว้าก็คือข้าพเจ้าเลี้ยงแบบซี่ข้าพเจ้าเห็นเนาะ ฉะนั้นก็คืออยากจะเอาประสบการณ์ตัวนี้มาแชร์ให้กับทุกคนได้ อ่านำเอาไปใช้นำมาปรับปรุงเนาะ โอเคเนาะ อ่า คันท่านถูกใจเนาะก็ กดไลค์กดแชร์เนาะหรือ กด Subscribe เนาะกดกระดิ่งพร้อมกันอย่างดีเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าจะอ่าคอยคอยเฮ็ดอ่าวิดีโอเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่เนาะ อืม โอเคเนาะขอขอบใจหลายที่เสียสละเวลามาเบิ่งข้าพเจ้า โอเคบ๊ายบาย